สวัสดีครับมาพบกับรายการ Unboxing Sunday นะฮะวันนี้เราก็จะมาแกะของที่เราเพิ่งได้มาเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งตำแหน่งในการ ถ่ายรายการในวันนี้อาจจะแปลกออกไปหน่อยนะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า พอดีเพิ่งถ่ายบนอะไรว่าบาสเสร็จแล้วก็ขี้เกียจย้ายกล้องนะก็เลยถ่ายตรงนี้เนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าฮะว่าวันนี้เรามีอะไรที่จะมาแกะกันบ้างครับ สิ่งที่เราจะมาแกะกันนะครับผมนั่นก็คือนี่ Bucket Gundam นะฮะของ Major Cineplex นั่นเองนะครับ อันนี้เขาเพิ่งส่งมาเลยนะครับตัวของเนี่ยจะมีทั้งหมด2ชิ้นนะครับก็คือตัวแก้วนะครับแล้วก็ตัวถัง bucket ป๊อปคอร์นนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Major Cineplex ด้วยนะฮะที่ส่งมาให้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Gundam มากนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะสะสม ตัว bucket ต่างๆนะฮะของทาง Major มาตลอดนะเพราะว่า คือแต่ก่อนเนี่ยตัว bucket มันจะมีแก้ว แล้วก็ตัวถังเป็นหลักใช่ไหมฮะซึ่งเน้นแค่ลายแต่หลังๆเนี่ยเขาก็เนาะเขาก็หัวใสเขาก็ทำออกมาให้มันกลายเป็นแบบนี้ขึ้นนะครับเป็นเหมือนกับแบบทรงสามมิติสามารถเปิดได้ใส่ของได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ถูกใจคนที่ชอบสะสมมันดูใหญ่มันดูวางตั้งไว้บนหลังตู้แล้วมันดูสวยมันเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับ เดี๋ยวผมลองมาใส่ตัวเขาของ Gundam ก่อนดีกว่านะครับมันจะได้เป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ก่อนที่เราจะไปดูที่รายละเอียดอื่นๆนะฮะ เขา Gundam ที่1ใส่งี้นะครับวิธีการก็คือเขามีตัวเขามาให้แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ครับ กึ่ง ชิงแต่ โอเค โอเคแบบผมว่าเขาทำค่อนข้างแบบค่อนข้างดีนะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปครับ ลึก จึง อ้าว อึ๊บโอเคแน่นอึ๊บ นี่ฮะเรียบร้อยเลยแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับนี่คือ ถังป๊อปคอร์น bucket ของ Gundam นั่นเอง ที่อยากให้มาดูในวันนี้ นะครับ วิธีการเปิดครับ นี่ <laughs> เหมือนหม้อหุงข้าวอะสวัสดีเป็นฮาโลไปแล้วครับฮัลโหลฮัลโหล อ้าวเปิดไม่ได้ เอาไหม <laughs> นี่แน่นเหมือนกันฮะนี่ครับเปิดออกมาอย่างนี้สวัสดีครับผมชื่อ Gundam ครับข้างในไม่มีอามูโร่นะนี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ใส่ถัง bucket ได้นะฮะช่วงนี้นะครับจริงๆแล้วโรงภาพยนตร์เนี่ยก็ยังมีภาพยนตร์เข้ามาฉายอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่ๆมากมายด้วยนะฮะสำหรับใครที่เป็นคอภาพยนตร์เนี่ยก็อยากจะให้สนับสนุนแล้วก็ไปดูภาพยนตร์กันเยอะๆที่สำคัญนะครับตัวป๊อปคอร์นเนี่ยเห็นว่ามันสามารถโทรสั่งได้ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวรายละเอียดไว้เดี๋ยวใส่ไว้แล้วกันนะฮะในคอมเมนต์หรือว่าในตัวแคปชั่นของตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยสวยมากเลยและไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับใครที่เป็นคอ Gundam นะครับรวมไปถึงแก้วโอ้โหนี่แก้วนี้น่าจะเป็นตัว artwork เดียวกันกับตัวกันพลานะตัวพลาโมของ RX 782 นะฮะ ก็คือเป็นตัวหุ่นหลักนี่แหละ ก็คือตัวนี้แหละ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวกล่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็มีแก้วด้วย อันนี้ก็สามารถเอาไป reuse ไปใช้ในออฟฟิศได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น นี่เองนะฮะ Gundam สวยมากครับ ปิดกรึบ ดีไซน์ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่เป็นคน ทำโมเดลทำสีเนี่ยสามารถเอาไป modify นะครับ แบบใส่ shading ใส่แบบ weathering ให้มันดูแบบลุยๆกว่านี้ ดูมันเป็นแบบว่า battle damage ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ นี่ จบการรีวิวนะครับสำหรับ Bucket Gundam นะฮะของ Major Cineplex ครับ คราวนี้นะฮะมาต่อกันอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราจะมา unbox กันอันนี้จริงๆเราได้มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้แกะ แล้วเวลาได้อะไรมาก็คือโอเคแหละ จะมาแกะให้คนอื่นดูนะครับ ถือว่าเป็นคอนเทนต์ง่อยๆสำหรับวันอาทิตย์แบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกาชาปองสนูปี้นะฮะกาชาปองพีนัทนั่นเองอ่ะคุณ Gundam หลบไปซะหน่อย กล้องไม่รู้เห็นไหมอ่ะเนี่ยวางไว้บนนี้ก็ได้จะได้เห็น ตื้อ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  กาชาปองสนูปี้อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมก็ คือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากสะสมกาชาปองอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันรกบ้าน แต่เป็นคนชอบสนูปี้แล้วก็อันนี้มันเป็นกาชาปองที่มันแบบออกมาแล้วเป็น นักบินอวกาศ แล้วผมก็เป็นคนชอบอะไรที่มันแบบ อวกาศอวกาศนะ อย่างที่โต๊ะเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบเนี่ย R2D2 ที่เป็นแบบตัวกาชาปองเหมือนกันเนี่ย C3PO อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งก็นั่นแหละ ก็เลยทำให้เกิดการอยากซื้ออันนี้ขึ้นมานะครับ มาเดี๋ยวมาแกะเลยดีกว่านะฮะ ฮึบ ตัวนี้น่าจะเป็นชาลีบราวน์ ชาลีบราวน์โอ้หุ้มหลายชั้นมาก คือตัวของเล่นเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตดูครับ มันจะมีพลาสติกหุ้ม แต่ว่าพลาสติกหุ้มของมันเนี่ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ตัวแบบพลาสติกที่แบบพอเราแกะของเล่นข้างในแล้วเราก็ทิ้งเหมือนพวกกาชาปองทั่วไปนะฮะ อันนี้ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะ ทำหน้าที่เป็น หมวกนักบินอวกาศด้วยนะที่เรามีนักบินอวกาศแบบสมัยก่อนที่มันเป็นเหมือนแบบโหลปลาทองนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ อ่ะ เรามาดู ชาลีบราวน์ก่อนเลยดีกว่านะฮะอ่ะชาลีบราวน์นะครับ นี่เป็นแบบนี้ ฮึบ โอ๊ะ นี่ ก็คืออ๋อคือหัวของชาลีบราวน์เนี่ยมันจะมีตุ่ม เป็นเหมือนตุ่มที่เอาไว้ใส่เบ้าคอไว้นะครับ อันนี้ก็แกะฮะ จริงๆก็เป็นคนแบบไม่ได้อยากแกะขนาดนั้นนะ เพราะว่าเก็บไว้แบบนี้แหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเก่า แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรครับ เรามีรายการ unboxing เราก็ต้อง unbox นะครับ เปิดหัวชาลีบราวน์ เปิดหัวฮะ โอแมนโอแมน เปิดไงวะเนี่ย โอเค มันไม่ได้มี mechanic หรืออะไรนะ ผมว่ามันเปิดตรงๆ เปิดตรงๆจริงๆด้วยนะครับ ข้างในก็มีตัวโบรชัวร์ leaflet ของมันนะครับ ก็อันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัวของตัวนักบินอวกาศของชาลีบราวน์นะครับ ซึ่งเป็นพลาสติก แล้วก็มีแขนนะครับ ก็แขนก็เป็น พลาสติกเหมือนกัน เป็นพลาสติกแบบกึ่งยางยืดนะฮะ เดี๋ยวเอาคัตเตอร์ออกมา เป็นพลาสติกกึ่งยางยืดครับ โอเค ฮ่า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  แล้วก็ ผมว่าน่าจะต้องแกะตัว body เพื่อใส่เข้าไปนะฮะ แต่ว่าตอนนี้แกะได้ไหมอะ งั้นไม่น่าใช่แล้วแหละ เพราะว่า body น่าจะแกะไม่ได้ ก็คือต้องตัดแขนเพื่อเสียบเข้าไปอะ ทำเลยแล้วกันนะครับ เพื่อแฟนๆรายการนะครับ ยอดวิว 15 คน อ่ะตอนนี้ก็ตัด เจอโดนนิ้วตัวเองไหมเนี่ย ปึ๊บ ต่อครับ มา โอเค ก็นี่นะฮะ ตัว body นะครับ ก็ใส่ปึ๊บ นี่ ใส่ปึ๊บ ใส่ปึ๊บ โอเค ตัว body นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัว หัวของชาลีบราวน์ นี่ เหมือนเปลือกไข่เลยอะหัวของชาลีบราวน์ นี่หัวของชาลีบราวน์นะครับ นี่ให้เป็นหัวแบบนี้ น่ารักดีนะ แล้วคราวนี้ก็ มันก็จะกลายเป็นในตัว อันนี้แล้วแหละ ตัวเขาเรียกอะไรอะ ตัว อ่ะ นี่ ตัวนี้นะฮะ ก็ต้องดึงคอให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยเพื่อที่พลาสติกเนี่ยมันจะ สามารถซ้อนช้อนใต้คอได้นะครับ แล้วก็ประกบ เอาเชี่ย โอเค คือตัวหัวเนี่ยมัน ค่อนข้างจะ separate อย่างมากๆ ก็เดาว่า มันน่าจะประกบได้เลยนะครับ อ่ะ สมมติหัวประกบแบบนี้ปุ๊บ นี่นะฮะ หัวมันก็จะประกบแบบนี้ปุ๊บ คราวนี้ก็เสียบลงไป อ๋อ มันก็ไม่ได้ยึดอะไรมากครับ เนี่ย มันก็เสียบลงไปเลย ไม่ได้มีความแข็งหรืออะไรนะฮะ เป็น ตัวนี้ ของชาลีบราวน์นะครับ อันนี้ก็ชาลีบราวน์แล้ว อ่ะ อีกตัวหนึ่งเอาไอ้นี่ก่อนวูดสต็อกนะฮะ วูดสต็อกก็คือเจ้านกเหลืองๆในเรื่องสนูปปี้นั่นเองนะครับ วูดสต็อกนี่น่าจะไม่มีตัว หมวก แต่ว่าเป็นเหมือนกับดวงจันทร์ที่เราเห็นนะ เดี๋ยวลองแกะ โคตรเหนียว แพ็คมาอย่างเหนียว กลัวแบบกรีดซีซัวแล้วเป็นไอ้นี่นะ เป็นรอยฮะ โอเคเดี๋ยวมาดู Woodstock นะครับปึ๊บ โอเค โอเค ป๊าป๊าป๊าอันนี้คือ Woodstock มาเป็นแบบ เป็น ดวงจันทร์แหละนะฮะ แล้วก็เดาว่ามันน่าจะยืนบนนี้นะฮะ นี่ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็มาเป็น เหมือนผลส้มที่ตะปุ่มตะป่ำ แล้วก็แกะออกมา อ๋อมีธงให้ด้วยเหรอ โอเค ก็มีอันนี้นะครับ มีตัว leaflet ตัว booklet ของมัน นะครับ เขาเรียกว่าตัวอะไร ตัวใบอะใบ อ๋อ แต่ก็มีหมวกให้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ โอ้ยน่ารักมาก เฮ้ย แล้วมันไม่เห็นมีแขนเลย อ๋อ คือตัวธงของมันเนี่ยก็คือ ว้า ตัวธง <laughs> ติดไงวะ <laughs> มาดูกันดีกว่านะฮะ ให้เห็นนะครับว่าที่มาก็คือจะมีแบ่งเป็นอย่างนี้นะฮะมีธง มีตัว Woodstock นะฮะ หมวกของ Woodstock แล้วก็ตัวธงชาติอเมริกัน นะครับ ปึ๊บ นี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็คือธงชาติอเมริกันเนี่ยก็คือต้องเอามาติดแหละ เดี๋ยวเราดูกัน ครับ หมดละ โอเค คราวนี้Fleet Flitter Flutter Flitter ธงชาติเหมือนมีให้เลือก2แบบด้วยนะ มีแบบธงชาติที่เป็นแบบ peanut กับธงชาติอเมริกันนะครับ แน่นอนว่าคนอย่างผมก็เลือก peanut นะฮะ ไม่รู้จะเลือกแปะธงชาติอเมริกันไปทำไม ไม่ได้อินหรือว่า ไม่ได้รักชาติอเมริกันขนาดนั้นนะฮะ โอเค อย่าลองดูว่าแปะได้ไหม อันนี้เหมือนซื้อ Kinder มาเล่นเลยอะ ปึ๊บ โอเค นี่แปะฝั่งหนึ่งเป็นพีนัทแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น fritter flutter fritter fritter อะไรเนี่ย โอ้เจ๊ง อย่างเงี้ยครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องแบบ แปะให้มันชิดเสา โอเค นิ้วอ้วนๆของผมก็จะแปะยากหน่อยเอาเบี้ยวอีกเวน เบี้ยว มาเอาใหม่ครับท่านผู้ชม มาได้แล้วนี่ธงนะฮะ มีข้างหนึ่งพีนัทแล้วก็ข้างนี้เป็นแบบนี้ โอเค แล้วคราวนี้มัน แปะธงไงอะ ธงมันคงไม่ได้แปะนะครับอ่ะ ผมคงเข้าใจผิดก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาใส่ไอตัวอันนี้ก่อนใช่ไหมอ๋อไอตัวที่ปีกเนี่ยตอนแรกมันเป็นรูนะฮะก็นึกว่ามันจะต้องเสียบธงปรากฏว่าไม่ใช่มันไม่ได้ถือธงเดาว่าธงมันคงถูกปักลงไปในตัวฐานของมันนะครับแต่ว่าตัวรูเนี่ยมันเหมือนเป็นรูที่เอาไว้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไว้ครอบอะครับเนี่ยมันเหมือนเป็นบากที่เอาไว้ครอบเนี่ยจริงๆด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าตัว ฝั่งนี้นะครับมันจะมีเหมือนเดือยเสียบอยู่นะครับมันก็จะเสียบไปที่ข้างๆที่มันเป็น เจ๊ ง่ายๆเลยนิ่มๆติดแล้วครับ อ้าวโอ้เจ๊ง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาข้างนี้เป็นหลักแล้วก็ปึ้ง โอเคนี่นะฮะก็วูดสต็อกก็จะมีหมวกเล็กๆของมันอย่างนี้คราวนี้ก็ประกอบฐานครับ ฐานนี้เป็นดวงจันทร์นะฮะ นี่นะครับฐานที่เป็นดวงจันทร์ก็ง่ายๆครับประกอบขึ้นมาปุ๊บ วูดสต็อกมันมีบุ๋มรูบุ๋มอยู่แล้วก็จะไปอยู่บนนี้นี่อย่างนี้แล้วก็มี <laughs> อย่างนี้ฮะน่ารักดีนะสมมติอ่ะมองอย่างนี้มุมนี้นี่ ก็ง่ายดี เป็น ยืนกันบนนี้พีนัทอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะก็เป็นอย่างนี้2อันละ นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะฮะสนูปี้นั่นเองนะฮะสนูปี้ครับมาดูกันดีกว่าสนูปี้สนูปี้ ฮึบ นี่สนูปี้ ขยะเพียบครับขอโทษด้วยนะฮะเกิดพลาสติกเต็มไปหมด จ้า นี่แหละคือตัวที่อยากได้ที่สุดคือจริงๆแล้วถ้าเวลาผมซื้ออะไรแบบนี้นะถ้าผมไม่ต้องมาแกะโชว์นะผมจะแกะแค่สนูปี้ตัวเดียวที่เหลือก็ มึงมาไงก็อยู่อย่างนั้น อีก10 ปีมึงก็อยู่อย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนแบบชอบเก็บของเล่นโดยไม่แกะครับสนูปี้มาเหมือนกันนะฮะก็คือมาแต่หัวใช่ไหมมีพลาสติกหุ้มแล้วก็มีตัวเดือยที่เป็นเดือยคอนะครับเอาไว้ต่อกับตัว body นั่นเองก็คล้ายๆกับตัวชาลีบราวน์ คราวนี้เราก็จะมาแกะหัวของสนูปี้นะครับ นี่อ๋อต่อ <laughs> ชอบดมพลาสติก ตัวหัวสนูปี้มันมีความเป็นแบบยางๆหน่อยซึ่งก็เป็นข้อดีและข้อเสียคือมันให้สัมผัสที่สวยหรือว่าสีมันจะดูแบบ soft ๆสวยก็จริงนะฮะแต่ว่า พอเวลาผ่านไปแล้วมันจะเหนียวอ่ะ ไม่ค่อยโอเคถ้ามันเหนียวนะครับแล้วก็นี่ ตัวสังเกตว่าร่องที่เขาทำก็เป็นร่องแปลกๆก็คือเว้าตามแว่นตา มีแว่นตามาบังร่องไว้นะครับ ข้างในมีตัวโบชัวตัวเล่ม instruction นะครับแล้วก็ มีตัวโบชัวแคตตาล็อก แบ่งเป็นชิ้นๆนะครับก็มีตัวใช่ไหมมีผ้าพันคอด้วยน่ารักมากเลยผมเป็นคนชอบ character ของสนูปี้ไม่ใช่ว่ามันน่ารักแต่ผมว่ามันเป็น การ์ตูนที่ออกแบบสวยอะเป็นการ์ตูนที่แบบ แล้วมันการ์ตูนมันมีอายุแบบ60 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะมันนานมากแต่ว่ามันออกแบบสวยอะครับผมรู้สึกว่า มันเป็นการออกแบบ character ที่สมบูรณ์แบบดีแล้วผมชอบ ถ้าใครแบบคุยไลน์กับผมจะรู้เลยว่าผมมีสติกเกอร์สนูปี้เยอะมากเพราะผมชอบมันจริงๆนะฮะ อันนี้ทิ้งข้างล่างก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับอันนี้ก็ให้มาเป็นแขนนะครับแล้วก็เท้าสั้นๆของสนูปี้นะครับก็เดี๋ยว ตัดเลยแล้วกันนะฮะขออนุญาตนะครับ โอเค ตัดง่ายแหละไม่มีอะไรมาก โอเค ส่วนรองเท้าจริงๆก็ไม่ต้องตัดก็ได้หมุนออกก็ได้ แต่หมุนออกก็อาจจะเหลือตุ่มเล็กๆอยู่ skill การเฉือนโมเดลนะครับ จึกเข้านิ้วเงาแดก มา คราวนี้เรามาต่อตัวสนูปี้กันก่อนดีกว่าสนูปี้สนูปี้เป็นนั่งเหรอเนี่ย ขามันตั้งนะครับเพราะฉะนั้นมันนั่งนะครับก็คือมันแบบ มันเป็นการแบบประกบเข้าไปแบบนั่งนั่งแล้วก็ชันเท้านะครับนี่นะฮะเสียบเท้าก่อนนะครับตอนแรกนึกว่ายืนแฮะ แต่สนูปี้นั่งก็ดีนะฮะ อันนี้ก็จะอยู่บนโต๊ะทำงานของผมนะฮะจะสร้างความรกต่อไปในอนาคตครับผม แล้วก็ นี้เป็นไง นี่ ก็ยกแขนขึ้นนะครับ ปิ้ว นี่ แล้วก็ติดหน้ากากของมัน โอเค ติดโดยที่ จากประสบการณ์ผมนะผมว่า ติดก่อนใส่ทีหลังดีกว่าลองดูว่ามันดึงออกง่ายเหมือนชาลีบราวน์โอ้ดึงไม่ออกแฮะ ชาลีบราวน์ดึงออกง่ายนะฮะคือผมกลัวว่า พอมันดึงออกยากแล้วเนี่ย พอใส่ไอตัวหมวก โลปาแล้วมันจะยากอ่ะอันนี้ได้ละก็เป็นสนุปปี้ก่อนก็ดูกูอย่างนี้นะฮะสนุปปี้เปล่าๆเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวใส่ ตัว หมวก ก็น่ารักดีนะ นี่แขนแบบค่อนข้างจะไปเกะกะละ นี่ความชอบอวกาศไงมันก็เลยแบบนี่แต่ สนุปปี้ได้แล้วนะฮะอันนี้ก็คือ2สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะตัวสนุปปี้นะครับตัววูดสต็อก ทาดา แล้วก็มีนี่โอ้ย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 หัวหนักครับนั่งไม่ได้ แล้วก็นี่ชาลีบราวน์นะฮะก็ทั้ง3ตัวนี้นะครับนี่อ่ะหยิบให้ดู ก็คือเป็นกาชาปองของสนูปี้นั่นเอง3ตัวนี้ซื้อมาน่าจะ600 บาทเนี่ยก็คือตัวละ200เลยอะ สิ้นเปลืองมากนะครับคือช่วงนี้ด้วยความประหยัดแล้วก็จะไม่ซื้ออะไรแล้วแล้วก็คงจะยากที่จะเห็นผมซื้ออะไรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ถ่ายสต็อกไว้แค่2เทปเท่านั้นก็จะมีอันนี้แล้วก็มีอันหน้าอีกแค่นั้นหมดนะครับช่วงนี้งดใช้ตังค์ฮะอ่ะขอบคุณครับที่ติดตามนะฮะกับ Unboxing Sunday นะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับถ้ามีอะไรมาแกะให้ดูครับ